วัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Junjaowkha review ช่องที่จะนำต้นไม้ฟอกอากาศ แล้วก็ต้นไม้ที่ปลูกในห้องนอนมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดต้นไม้ฟอกอากาศสวยๆที่สามารถปลูกในห้องนอน หรือว่าปลูกในที่ทำงานได้ค่ะ สำหรับน้องต้นไม้ที่เราหยิบมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือต้นที่อยู่ด้านหน้าทุกคนนี้เลย นั่นก็คือเจ้าพลูใบเงินนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าต้นพลูหรือว่าตระกูลพลูต่างๆนะคะ เขาเป็นต้นที่เลี้ยงง่ายมากๆ เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆด้วยค่ะ แต่ว่าบางต้นก็มีข้อแม้เหมือนกันนะคะ ว่าต้องเลี้ยงดูเขาแบบไหนเขาถึงจะอยู่รอดแล้วก็เติบโต สำหรับเจ้าพลูใบเงินต้นนี้นะคะ เราก็เลี้ยงน้องเขามาประมาณหนึ่งปีหน่อยๆแล้วค่ะ ซึ่งช่วงที่เราเลี้ยงไว้แรกๆเนี่ย เราเลี้ยงทั้งแบบในวัสดุปลูกแบบนี้ แล้วก็เลี้ยงไว้ในน้ำด้วย เพราะว่าเขาสามารถเลี้ยงในน้ำได้นะคะทุกคน แต่ว่าสำหรับเราเนี่ยการเลี้ยงในน้ำไม่ work เลยค่ะ เพราะว่าเขาก็ค่อยๆใบเหลือง แล้วก็ค่อยๆตายไปนะคะ ไม่เติบโตเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เหลือเจ้าต้นนี้ต้นเดียวนะคะ ก็คือน้องเขาอะปลูกอยู่ในวัสดุปลูกนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องของราคานะคะ เราโชคดีหน่อยที่ตลาดต้นไม้ที่เราไปเดินเนี่ยค่ะ เขาขายต้นไม้ราคาไม่แรงมาก เพราะฉะนั้นเจ้าต้นนี้เราก็เลยได้น้องเขามาในราคา สี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าช่วงแรกที่เราเลี้ยงน้องเขาเนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆศึกษาไป ก็มีที่ใบเหี่ยวแห้งตายไปบ้างนะคะ แต่ว่าต้นนี้ก็คือต้นที่เหลืออยู่ ซึ่งต้นนี้เมื่อก่อนนะคะ เราอะวางเขาไว้ที่ชั้นวางต้นไม้ชั้นล่างสุดบริเวณกลางห้องนอนเลยนะทุกคนแต่ว่าน้องเขาก็ไม่โตเลยค่ะ ทั้งๆที่เขาเป็นต้นที่โตง่ายมากๆ แล้วก็เลื้อยเก่งมากๆด้วยเนาะ เราก็วางเขาไว้ตรงนั้นประมาณหนึ่งปีกว่าๆเลยแหละ ก็คือตั้งแต่ตอนที่เราซื้อมาก็วางไว้ตำแหน่งนั้นเลย แต่ว่าในที่สุดนะคะ เราก็จับน้องเขามาวางไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสมนั่นก็คือริมหน้าต่างนั่นเอง ก็จะสังเกตว่าน้องเขาเนี่ยเริ่มโตขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มมีใบอ่อนแล้ว แบบนี้เลยนะคะเจ้าต้นนี้เป็นต้นที่เลี้ยงง่ายมากเลยนะทุกคน ถ้าเราจับเขาวางไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสม ลักษณะความสวยของเขาก็คือใบของเขาอะค่ะ จะเป็นใบสีเขียวเข้ม แล้วก็จะเหลือบๆเทานิดหน่อย ทำให้ใบเขาดูมีลักษณะคล้ายกับเหรียญเงินนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาถึงได้ชื่อว่าพลูใบเงินค่ะ เวลาเขาโดนแสงเนี่ย แสงก็จะแบบทำให้เขาสวยขึ้น แล้วก็มีความเล่นแสงวิบวับด้วยนะใบของเขาจะเป็นใบที่ค่อนข้างหนาเลยนะคะ ถึงจะเป็นใบอ่อนๆที่แตกออกมาแบบเนี้ย ก็จะยังมีความหนาอยู่ สำหรับเจ้าต้นนี้ก็เป็นไม้เลื้อย ถ้าใครที่ชอบไม้เลื้อยเนี่ยไม่ควรพลาดต้นนี้เลยค่ะ สำหรับวิธีการปลูกนะคะ ก็แน่นอนว่าถ้าเราอยากปลูกอะไรเราก็ต้องศึกษาเขาดีๆนะทุกคน ในห้องเราเนี่ยเป็นห้องที่ค่อนข้างที่จะอบอ้าวมากๆเลยนะคะ แต่ว่าน้องเขาก็อยู่ได้ เวลาที่เราเลือกต้นไม้เข้ามาปลูกในห้องนอนเนี่ย ให้เราสังเกตสภาพห้องของเราก่อนว่ามันอากาศเป็นแบบไหน จะเลี้ยงน้องเขาได้ไหม ซึ่งก็ต้องทดลองเลี้ยงจริงๆค่ะ ถึงจะรู้ว่าห้องเราเนี่ยสามารถปลูกต้นไม้ได้ไหม แต่ว่าห้องเรามันร้อนอบอ้าวมากๆอย่างที่บอกไปในตอนแรกเพราะฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆลองสังเกตห้องนอนของตัวเองดูนะคะ ว่าตอนกลางวันกับตอนกลางคืนสภาพอากาศเป็นแบบไหน แต่เรามีความโชคดีอย่างหนึ่งค่ะ ที่ห้องเราอบอ้าวก็จริง แต่ว่าลมมันก็จะระบายได้ค่อนข้างดีนะ ปัญหาที่เกิดจากห้องนอนที่มันร้อนอบอ้าวมากเกินไปอะค่ะ ก็คือว่าปลายใบของเขาอะมันจะค่อนข้างเป็นใบที่เป็นลักษณะไม่ไหม้นิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่าเขาก็เติบโตได้อยู่ได้ก็ถือว่าโอเคนะ เรื่องของสภาพห้องผ่านไปแล้วก็มาถึงเรื่องของวัสดุปลูกกันบ้างนะคะ เจ้าต้นนี้เราปลูกในวัสดุปลูกก็คือเป็นกาบมะพร้าวผสมกับขุยมะพร้าวแล้วก็ดินอีกนิดหน่อยก็คือสูตรเดิมเลย ทุกๆต้นของเราก็จะใช้แบบนี้เลย แต่ว่าเราจะเพิ่มด้วยการโรยเม็ด popper ไปเพื่อรักษาความชื้นให้หน้าดินค่ะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยชอบวัสดุปลูกที่ค่อนข้างมีความชื้นนิดหน่อย แต่ว่าไม่แฉะนะคะ ต้องระบายอากาศได้ดีด้วย สำหรับเรื่องของการให้น้ำเนี่ยเราก็ให้น้ำสัปดาห์ละประมาณหนึ่งครั้งก็พอค่ะ แต่ว่าถ้าอากาศร้อนอบอ้าวแบบนี้เราก็อาจจะเพิ่มเป็นสักห้าวันครั้งน้องเขาก็โอเคนะอยู่ได้นะคะอ๋อแล้วเจ้าต้นนี้เนี่ยก็คือว่าถ้าเมื่อไรที่เขาขาดน้ำใบของเขาจะเป็นลักษณะที่แบบเหี่ยวๆแล้วก็บิดม้วนนะคะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นอาการที่แสดงว่าน้องเขาต้องการน้ำแล้วแหละ เราก็สามารถเพิ่มน้ำให้น้องเขาได้ค่ะ จะโดยการรดลงไปที่ขอบของกระถางหรือว่าจะใช้ฟอกกี้พ่นเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับใบของเขาก็ได้เช่นกันค่ะ และนอกจากใบที่ม้วนๆแสดงว่าเขาขาดน้ำแล้ว จะรู้ได้ไงว่าควรรดน้ำเขาก็เป็นสูตรเดิมอีกนั่นแหละค่ะ ก็คือเราสามารถยกกระถางขึ้นมาแบบนี้ได้เพื่อเช็คว่าเอ๊ะน้องเขามีน้ำหนักเป็นแบบไหน ถ้าน้ำหนักเขาเริ่มเบายกลอยเนี่ยเราก็สามารถให้น้ำเขาได้เลยแต่ถ้าเมื่อไรกระถางยังหนักๆอยู่ก็อย่าเพิ่งให้น้ำนะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงไว้ในห้องนอนการระบายอากาศต่างๆมันก็จะน้อยกว่าการเลี้ยงไว้กลางแจ้ง การให้น้ำเยอะเกินไปก็ทำให้รากของเขาเน่าได้ค่ะ เจ้าน้องคนนี้เป็นน้องที่สามารถฟอกอากาศได้ เพราะฉะนั้นเขาจะปล่อยความชื้นออกมาที่ใบของเขาเนี่ยแหละค่ะ แล้วทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่าเขาจะดักฝุ่นให้เราได้ดีมากๆเลย หน้าที่ของเราที่ต้องช่วยให้เขาสามารถฟอกอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือการเช็ดทำความสะอาดใบให้เขาด้วยนะคะโดยการเช็ดทำความสะอาดใบเนี่ย เนื่องจากว่าใบของเขามีลักษณะที่ค่อนข้างหนา เราอาจจะใช้ผ้าขนหนูนุ่มๆ หรือว่าใช้กระดาษทิชชู่ที่ซับน้ำได้ค่อนข้างดีมาช่วยเช็ดใบให้ก็ได้ค่ะ อย่างเมื่อวานนี้นะคะ เราก็จะใช้กระดาษทิชชู่ชุบกับน้ำบิดหมาดๆ แล้วก็เช็ดที่ใบของเขาก็สะอาดเอี่ยมเลยค่ะ นอกจากเขาจะช่วยฟอกอากาศให้เราได้ด้วยนะ ก็ยังเป็นต้นไม้ที่สามารถนำไปวางตกแต่งตรงไหนก็ดูเก๋ดูสวยไปหมดเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเขาว่ากันว่าเจ้าต้นนี้เป็นไม้มงคลที่สามารถช่วยเสริมบารมีให้กับผู้ปลูกได้ด้วย และก็ช่วยให้มีความเจริญในหน้าที่การงานด้วยค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อะไรที่ดีต่อใจและไม่ได้เดือดร้อนใครก็ทำไปเลยค่ะ มาดูที่กระถางกันบ้างค่ะ กระถางอันเนี้ยเป็นกระถางที่ทำจากใยธรรมชาติ ซึ่งเขาสามารถย่อยสลายเองได้ ใครที่ปลูกต้นไม้ไว้นอกบ้าน แล้วก็ต้องเอาน้องเขาลงดิน ก็สามารถใช้กระถางอันนี้ปลูกเขาได้เลย แล้วก็นำลงดินได้เลย เพราะว่าเขาก็จะย่อยสลายได้เอง แต่เนื่องจากเราไม่มีพื้นที่นะ เพราะว่าเราปลูกไว้ในห้องนอนค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยนำกระถางอันนี้มาใช้ เพราะว่ามันดูเก๋ดี สวยดี แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราเข้าถึงกับธรรมชาติได้มากขึ้นด้วย เราจับวางเขาซ้อนกันสองใบเลยนะคะ เพราะว่าจะช่วยเพิ่มความสูงให้กับเขาด้วย แล้วก็มันทำให้กระถางเราอ่ะมันดูสวยมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบฟุ้งๆตรงขอบกระถางแบบเนี้ย มันทำให้มีลูกเล่นอะไรที่มากกว่าการจับวางแค่หนึ่งชั้น เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เราทำจากใยธรรมชาติแล้วเวลารดน้ำมันไม่รั่วหรอ มันไม่ซึมมาหรอ เพราะว่านี่เลยค่ะทุกคน เราจับน้องเขาใส่ในถุงพลาสติกแบบนี้อีกหนึ่งชั้นนะคะ แต่ว่าตรงนี้เราต้องดูดีๆว่ามันต้องไม่แฉะเกินไปนะ ถ้าเรารดน้ำเขาแล้วน้ำมาขังอยู่ในถุงพลาสติก เราก็ควรที่จะเทน้ำทิ้งไปนะคะ พอเทเสร็จปุ๊บก็วางลงไปได้เลยนะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายมากๆเลย สำหรับใครที่กำลังมองหาต้นพลูสวยๆที่เลี้ยงง่าย แล้วก็มีใบเก๋ๆพลูใบเงินก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ปลูกพลูใบเงินอยู่ แล้วก็ปลูกในน้ำแล้วน้องเขารอดเนี่ยสามารถนำมาเล่าสู่กันฟังได้มาแลกเปลี่ยนกันได้ เผื่อว่าเราจะกลับไปปลูกน้องเขาในน้ำอีก ส่วนใครที่มีพลูสวยๆก็นำมาอวดกันบ้างนะคะ คอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามแล้วก็เข้ามารับชมช่อง Junjaowkha review มากๆเลยนะคะ คอนเทนต์ต่อไปจะมีอะไรที่น่าสนใจก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้เราต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ